ไผอยากเฮ็ดกับข้าวเก่ง ไผอยากเฮ็ดกับข้าวแซ่บ เข้าไปติดตามรับชมแซ่บอีสานบ้านเฮา ครัวยายจิ๋มทางยูทูบด้วยค่ะพี่น้อง พี่น้องก็สิได้เฮ็ดกับข้าวแซ่บ ยายจิ๋มต้มขาหมูให้มันนิ่มๆ ก่อนค่ะพี่น้อง มื้อนี้สิเฮ็ดแซ่บขาหมูค่ะพี่น้องค่ะ หลังจากที่ยายจิ๋มเติมถ่านลงไปแล้ว นี่ค่ะพี่น้อง เริ่มนิ่มแล้ว นิ่มแล้ว มาเตรียมเครื่องถ่าค่ะพี่น้องคะ มีข่า มีตะไคร้ ใบบักกูด ฮากผักชีค่ะ ยายจิ๋มตั้งหม้อเดือดแล้ว ก็สิเอาเครื่องลงไปค่ะพี่น้องคะ นี่ค่ะ แล้วเราก็จั่งสิมาปรุงกันค่ะ มาปรุงกันค่ะ น้ำปลา คนอร์ ชูรส แค่นี้แหละค่ะพี่น้อง แล้วสุดท้ายเราจั่งสิมาใส่บักนาวค่ะพี่น้องคะ มันก็สิออกรสสามรสค่ะ เปรี้ยว เผ็ด เค็มค่ะพี่น้อง ตำบักพริก ถ่าใส่หม้อค่ะพี่น้องคะ ยายจิ๋มก็สิใส่สองสีค่ะ สีเขียวกับสีแดงค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ หม้อก็เริ่มเดือดแล้วค่ะพี่น้องคะ ใส่บักพริกลงไปค่ะ คน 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 ให้บักพริกสุก หม้อเดือดอีกทีหนึ่ง เฮาก็จั่งสิเอาไปราดกับขาหมูค่ะพี่น้อง เตรียมบีบน้ำบักนาวไว้ค่ะ นี่ค่ะ น้ำบักนาวยายจิ๋ม บีบเอาแต่น้ำมันไว้ซะก่อนค่ะ ยกหม้อลงมา เดือดแล้วยกหม้อลงมาค่ะพี่น้อง เนี่ย ยายจิ๋มยกลงมาแล้วก็ใส่น้ำบักนาวลงไปค่ะพี่น้อง คน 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 เฮาก็ซีมเบิ่งอีกเทื่อหนึ่งค่ะ แล้วเฮาก็สิไปราดน้ำขาหมูลงไปค่ะพี่น้อง แล้วล่ะค่ะพี่น้อง แซ่บขาหมูยายจิ๋มค่ะพี่น้องค่ะ มาเด้อ มาแซ่บๆ นำยายจิ๋มค่ะ สดฮ้อนๆ พี่น้อง สวัสดีค่ะ แซ่บอีสานบ้านเฮามาแล้วพี่น้อง ครัวยายจิ๋ม มื้อนี้ยายจิ๋มพามากิน ต้มแซ่บขาหมูค่ะพี่น้องค่ะ ต้มแซ่บขาหมู พุ้นนะ ขาใหญ่ๆ นิ่มๆ พี่น้อง <laughs> ป๊าด จี๊ดจ๊าดฟาดบึ้มเลยพี่น้องค่ะ สะใจมาก รสชาติ โอ้ย จี๊ดจ๊าดพี่น้อง ขาหมูกับเปื่อยๆ ค่ะ มาพี่น้องมา มาแซ่บๆ นำยายจิ๋มค่ะพี่น้องค่ะ กินกับข้าวเจ้า โอ้ นี่เป็นอีหยังดอก ไอ้ดังป้องแป้งป้องแป้งอยู่นี่ก็ได้ พี่น้อง เปรี้ยวเผ็ดเค็ม สามรสเลยพี่น้องคะ แซ่บจ้ะพี่น้อง พี่น้องเอาไปเฮ็ดกินเบิ่งเด้อค่ะพี่น้องคะ ยายจิ๋มเฮ็ดให้เบิ่งอยู่ค่ะ เอ้า มื้อนี้ยายจิ๋มก็มากินให้เบิ่งส่ำนี้แหละค่ะพี่น้องคะ พ้อกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแซ่บอีสานบ้านเฮา ครัวยายจิ๋มเด้อค่ะพี่น้อง พี่น้องก็สิได้เฮ็ดกับข้าวเป็น เฮ็ดกับข้าวแซ่บค่ะ เข้าไปติดตามรับชมค่ะ แล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ยายจิ๋มนำแหน่เด้อค่ะพี่น้อง อยู่ดีมีแฮงสู่ผู้สู่คนค่ะ สวัสดีค่ะ ร่ำรวยเด้อพี่น้องเด้อ